ผมขอขอบคุณนะครับกับการติดตามเสียงเพลงแห่งความหลังเป็นเพลงเพื่อการอนุรักษ์ นะครับแล้วก็หลายท่านชื่นชอบใน เสียงเพลงต้นฉบับเดิมคำร้องและทำนองตลอดจนนักร้อง ท่านที่ได้ขับร้องไว้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันตามคำแนะนำมีท่านแนะนำเพลงกันเอาไว้นะครับก็คงจะคลิปหนึ่งคลิปละเพลงนะฮะคลิปละเพลงก็แล้วกันนะครับเพราะไม่ทราบว่าระบบนี้เขาจะเปิดกว้างมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นคลิปละเพลงก่อนก็แล้วกันเรามาฟังเพลงต้นฉบับเดิมนะครับซึ่งเป็นเสียงขับร้องของคุณมาริสาอมาตยกุล ก็เป็นเสียงเพลงที่เขาเรียกเป็นเพลงดังในอดีตอีกเพลงหนึ่งนั่นก็คือเพลงเพียงปลายก้อยต้นฉบับเดิมครับ
เพียงเธอนั้นแลยังจุดกระแสสวัสดมันแสนประหลาดหรือไทยเป็นทาสอาวรณ์ ปลายนิ้วสัมผัสหัวใจยิ่งกลัดไฟฟอนโอ้ยเจียนจะขาดร้อนร้อนพิษไฟรุมกล่อนสวงใน รันจวนเพลอใจเธอแอบลูบปลาย ปลายก้อยเพียงเพลอใจหน่อยฉันจึงได้ปล่อยมือไป กระแสสวาดเผาใจเจียนขาดรำไรเผาใจเจียนขาดรำไรเผาจนเจียนไกล ละลาย ถ้าเธอจะเชื่อนด้วยเขียวแปลบเดียวเดียวเดียวประเดียวก็หาย แต่ปลายนิ้วต้องนวลกายปลาเฟียวแทบตายแทบตายตลอดกาลเพียงปลายนิ้วเดียวยังสานยังเสียวประหลาดกระแสสวัสดนั้นมีอำนาจยืนนาน ปลายนิ้วเธอเกี่ยวเหมือนดังจะเหนียววิญญาณเหมือนดังจะเหนียววิญญาณจะลอยสาบสานลืมตน ถ้าเธอจะเชื่อนด้วยเขียวแป ลบเดียวเดียวเดียวประเดียวก็หาย แต่ปลายนิ้วต้องนวลกายปราบเสียวแทบตายแทบตายตลอดกาลเพียงปลายนิ้วเดียวยังสานยังเสียวประหลาดกระแส สวัสดนั้นมีอำนาจยืนนาน ปลายนิ้วเธอเกี่ยวเหมือนดังจะเหนียววิญญาณเหมือนดังจะเหนียววิญญาณฉันลอยสาบสานลืมตน
ครับนี่แหละครับเสน่ห์เพลงเก่าเป็นเพลงต้นฉบับตามที่ผมได้กราบเรียนไปถ้าท่านชื่นชอบก็กรุณาฝากข้อความไว้นะครับเพลงหนึ่งเพลงใด ในแนวเพลงลูกกรุงต้นฉบับหรือว่าเพลงจากชาวคณะสุนทราภรณ์ผมยินดีที่จะนำมาเปิดให้ท่านได้ติดตามรับฟังกันนะครับเรามาอนุรักษ์เพลงต้นฉบับกันในแนวลูกกรุง นะครับ หลายๆท่านก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณกับการติดตาม การรับฟังทางคลิปนะครับเป็นบทเพลงต้นฉบับเดิม นะครับคลิปละเพลงคลิปละเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คดูความเหมาะสมว่าจะ จัดทำได้มากกว่า1เพลงหรือเปล่าประมาณนั้นนะก็ต้องขอขอบคุณฝากติดตามด้วยนะครับชื่นชอบก็ทักทายข้อความมาและผมจะนำเพลงที่ท่านนะครับหาฟังยากมาเปิดให้ท่านได้ติดตามรับฟังกันนะครับเอาละครับในการเปิดเพลงในคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนพบกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ